ขอนำเสนอนะครับ นี่นะครับ ปลานิลทอดนะครับโรยด้วยผัด หมูสไลด์ใส่ขิงนะครับสามชั้นนะครับมีตังกินขิงนะครับ ดูนะครับ ดูนะมีตังกินขิงนะครับ ดูนะครับ มีตังทานขิง แล้วก็มีไข่ต้มของน้องมีตังนะครับ ตรงนี้นะครับ ไข่ต้มของน้องมีตังนะครับ อันนี้นะครับเป็นปลาของเรานะครับ ดูครับ
แพ้แพ้
กินขิงแล้วบอกเผ็ดนะครับ มีตังนะครับ ทานไข่ต้มเลยนะครับ นั่น
ยะ
เอาวาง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  ระวังตกนะลูก อันนี้นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับดู
ยาเป่าตา
ดู เมนูของเรานะครับ อ่ะ เมนูของเรานะครับเต็มๆนะครับนี่นะครับ
ไข่ปลา
อืมไข่นี่นะครับมีตังก็ ทานนะครับเมื่อกี้ทานขิงไปแล้วนะครับอ่ะมีตังทานปลาหน่อยลูก
อ่ะ บัว
ปลา โอ้โหขิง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 แล้วลูกขิง ไม่เอาแล้วเหรอ
ปลา
อ๋อปลาปลา ปลาไม่ปลา อร่อยไหมลูก
อะไร
<laughs> มีตังบอกอร่อยนะครับ กินข้าวกันนะครับมาครับ แล้วเจอกันนะครับ